วันนี้มารีวิวรถอะไร
วันนี้เราจะมารีวิวน้องเล็กนะคะ มิราจตัว แอช
ตัว เอช เค
สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องผึ้งมิตซูกรุงเทพสองพันเก้าสาขามีนบุรีเซลล์คนสุพรรณเสียงเหน่อกันอีกแล้วนะคะ จ้าวันนี้ผึ้งก็จะพามารีวิวรถรุ่นนี้นะจ๊ะเขาเรียกว่ารุ่นมิราจตัว แอช ก่อนจะพาไปชมรถนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องผึ้งเพจมิตซูโอเคโปรแรงด้วยนะคะ มาจ้าผึ้งมาพาชมตัวนี้นะจ๊ะเราติดในส่วนของตัวชุดแต่งสเกิร์ตหน้าให้ลูกค้านะคะพร้อมมีไฟ daylight ให้นะคะ เวลาขับรถกลางค่ำกลางคืนเนาะสว่างชัดเจนเลยจ้า ไปดูด้านข้างกัน ด้านข้างเราก็ติดตัวสเกิร์ตข้างให้นะคะพร้อมกับตัวเบ้ารองมือแบบโครเมียมนะคะกันรอยกันเล็บข่วนนะคะให้ลูกค้านะคะมีให้ลูกค้าเลือกแต่เราแต่งสไตล์โครเมียมให้ลูกค้านะคะมาด้านล่างด้านล่างจ้าด้านล่างด้านล่างเราก็ใส่ตัวสเกิร์ตล่างนะคะพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ให้นะคะเวลาถอยล่างเนี่ยจะได้ยินเสียงดังปิ๊บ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 
What? What the fuck?
เตือนเรานะคะก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับรถคันนี้เพิ่มขึ้นนะจ๊ะ
อันนี้เป็นแบบปลายท่อคู่
รุ่นนี้นะคะเราติดแบบปลายท่อคู่ให้นะคะอย่างสวยงาม พร้อมกับมือเปิดข้างล่างเป็นแบบโครเมียมให้ด้วยเช่นกันเลยพร้อมกับจัดแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าฝาครอบถังน้ำมันแบบโครเมียมนะคะ ตอนนี้นะจ๊ะน้องผึ้งมีจัดโปรนะคะออกรถเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับรุ่นไซส์มินิมินินะคะผ่อนสบายๆนะคะ
ผ่อนต่องวดประมาณ แปดพัน กว่าบาท
ออกรถประมาณ แปดพัน กว่าบาท
ผ่อนต่องวด
อ๋อ ผ่อนต่องวด แปดพัน กว่าบาทแต่ใช้เงินออกรถอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะจ๊ะ
ลูกค้าสิทธิราชการ
รุ่นนี้นะคะสิทธิข้าราชการรับส่วนลดเพิ่ม ห้าพัน บาท
ถ้าเกิดเป็นลูกค้าเก่า
นะคะ ถ้าเป็นลูกค้าเก่าก็เช่นกันนะคะรับส่วนลด ห้าพัน บาทนะคะครอบครัวรถมิตซูบิชินะคะใช้ได้ทุกรุ่นนะคะ
โปรที่ใช้ออกรถ เก้าพันเก้าร้อย สิทธิราชการ
จะใช้เงินออกรถอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ถ้ามีสิทธิ์ใดสิทธิ์หนึ่งนะคะ ก็ใช้ได้เลยนะคะ น้องผึ้งจัดให้
อ่าแล้วไงต่อ
เราก็รีวิวจบเพียงแค่นี้
มันสั้นยังไง
ฝากกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้น้องผึ้งทำคลิปดีๆออกมาให้ลูกค้าชมกันนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย